วิธีการเล่นบทบาท ILLUMINATI ในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Bonus Roles ILLUMINATI เป็นฝ่ายกลาง และมีวิธีชนะเป็นของตนเอง เมื่อผู้ดำเนินเกมทราบถึงบทบาทของผู้เล่นทุกคนแล้ว ถ้ามี ILLUMINATI อยู่ในเกม ผู้ดำเนินเกมจะต้องเขียนบทบาทและชื่อผู้เล่น ลงบนกระดาษให้ครบทุกคน จากนั้นให้เรียก ILLUMINATI ลืมตา และส่งรายชื่อให้ ILLUMINATI ดู โดยจะมีเวลาเพียงแค่ 30 วินาทีในการดูเท่านั้น การแพ้ชนะของ ILLUMINATI คือจะต้องอยู่รอดจนกว่าจะเหลือผู้เล่น 3 คนสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตาม ก็จะเป็นผู้ชนะ ถ้าถูกกำจัดก็จะแพ้นั่นเอง และนี่คือบทบาท ILLUMINATI เป็นผู้ที่มีเวลา 30 วินาทีในการเรียนรู้บทบาทของทุกคน ซึ่งบทบาท ILLUMINATI จะอยู่ในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Bonus Roles ถ้าสนใจบทบาทไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ